ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้ธุระอยากรู้ไหมว่าวันวันเนี่ยทำอะไรบ้าง ไม่ได้ว่างมานั่งตอบทุกคนนะคะ เพราะว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นคนขี้ลืมค่ะ ขี้ลืมว่าจอดรถตรงไหน แต่วันนี้ไม่ขี้ลืมค่ะวันนี้ จำได้ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนๆค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ คุณนายสายเสมอต้อง Aoffy Maxim นะเจอแล้ว นะคะ นี่ของเต็มหลังรถเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้แพ็คครีมนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งสั่งของได้นะคะ ไปแล้ว คือจริงๆไม่มีอะไรทำอ่ะ หารถแล้วก็เลย นี่ ให้ดู อันนี้เคส เคส ไอโฟน ห้า อันนี้ออกแบบเองนะคะ ให้เขาติดแล้วก็แบบเลือกอันที่เราชอบก็มี Chanel อยู่ดี อันนี้เป็น พวงกุญแจเป็นคนชอบอะไรอย่างเงี้ย เวอร์เวอร์แต่จริงๆก็ไม่ไม่มีอะไรหรอก มันเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ใครวิจารณ์ไม่ดีไม่รู้ด้วยนะ ช่วงนี้แฟนคลับ แฟนคลับฮาริโหดค่ะ พอเวลารวมตัวกันไม่ได้นัดหมายนะคะ ด่าคนตายไปแล้วคนนึง <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวยอ่ะ เออก็เลยปะ <laughs> ไม่รู้ก็เอาสับปะรดไปวางไว้ตรงนั้น